สวัสดีสมาชิกรถมือ2 Channel ทุกท่านด้วยนะครับ Chevrolet Colorado 2.8 ltz Z71 Double Cab ปี 2012 manual ไมล์67,000 กว่ากิโล ตัดสดราคาสุดว้าว 259,000 บาท รถสวยๆ ไมล์น้อยๆ คันนี้ สวยงามลงตัวครับ มาดูคลิปเต็มๆ ของรถคันนี้เลย รถเพิ่งเข้าใหม่เมื่อเช้านี้เองนะเพื่อนๆ แม็กจัดทรงแต่งรอยางเต็มๆ ไม่ต้องเปลี่ยนแล้วนะครับ ขับยาวๆหลายปีเลย หน้าท้ายเดิมๆ ไม่มีประวัติชนหนักแต่อย่างใดครับ ไฟตัดหมอกมีให้นะครับผม สีน้ำตาลลงตัวเลยนะครับ Z71 ถือว่าเป็นตัวท็อปสุด ราคาแตะล้านครับตอนเป็นป้ายแดง วันนี้เดินทางมาถึง 259,000 บาทครับ ใครชอบต้องรีบจัด ใครอยากดูรถนัดหมายครับ รถจอดอยู่รามอินทรานะเพื่อนๆนะฮะ เป็นศูนย์รวมรถยนต์มือสองที่มีมากที่สุดในประเทศครับ รวมถึงราคาตัดสดถูกๆเลย จัดไปได้จัดเลยนะครับ ใครหารถใช้งานอยู่ในงบประมาณแบบนี้ไม่มีอีกแล้วครับ ถือว่าถูกมากๆเลยครับ กับคุณภาพสมรรถนะช่วงล่าง firm ๆของรถเชฟโรเลตครับ ย้ำนะครับตัวนี้เป็นเกียร์ manual นะครับ เป็นเบาะผ้าตัด two-tone นะครับ ใครชอบรถใช้งานนะครับ สมรรถนะตอบโจทย์การขับขี่ครับ ลุยๆครับ ไปครอบครัวก็ได้ครับ4ประตูนั่งสบาย นี่ครับสภาพรถไมล์หลักหมื่นครับเพื่อนๆ สวยงามลงตัวครับ รถดีครับขับได้ครับ เครื่องเกียร์สมบูรณ์ดีทุกอย่างครับ รถไม่มีปัญหาใดๆนะครับผม เอกสารครบพร้อมโอนครับ ซื้อสดไม่บวก VAT นะครับ ราคานี้บัตรประชาชนใบเดียวนะครับ ติดต่อรับรถได้เลยครับ รถสวยตรงปกส่งมอบแน่นอนครับ โอนได้1,000,000%ครับ ไม่ต้องห่วงครับ ปลอดภัยถูกต้องตามกฎหมายแน่นอนครับ ไม่ต้องปวดหัวกันยาวๆครับ คันนี้สวยๆลงตัว รีบจัดได้รีบจัดเลยครับ รถงามจริงๆครับ ตัวนี้นะครับแพลตฟอร์มนะฮะใช้ร่วมกับ D-Max นะครับ ดังนั้นไม่ต้องห่วงเรื่องอะไรนะครับผม สวยงามจริงครับ ใครสนใจรีบเลยต่างจังหวัดโอนจองผ่านร้านเท่านั้น 3,000 บาทนัดหมายรับรถครับ ย้ำนะครับ ใครกลัวไม่ทันผมแนะนำจองอย่างเดียวครับ ไม่งั้นไม่ทันจริงๆครับ เพราะว่าเซลล์ที่นี่ครับเข้มแข็งมากครับ มีกว่า 300 ท่านนะครับในการโพสต์คันนี้ลงขายครับ เป็นคันเดียวกันราคาเดียวกันราคาหน้าร้านเลย ด่วนๆครับ 0885845375 ครับ